เอาละครับเข้าทำการแข่งขันต่อเนื่องได้เลยนะครับจากที่เราประชุมนักแข่งกันไปนะครับในรุ่นของ bracket นะครับสมัครได้เรื่อยๆจนกว่าจะพอใจในผลการแข่งขันนะครับสมัครได้เรื่อยๆจนกว่าจะพอใจในผลการแข่งขันนะครับผมบอกว่า ค่าสมัครเนี่ย ถูกมากถ้าเทียบกับรถที่ทำไปนะครับมูลค่ามวลรวมแล้วโอ้โหเป็นล้านเลยเหรอพี่ <laughs> เป็นล้านเลยเหรอพี่สมัครทั้งทีสมัครหลายๆเบอร์ไปเลยฮะ ทดเวลากันเอาเองนะครับพี่เอาละ
เอ้ยทำไมไอ้มาร์คตัวผอมยังวะ เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณอีกรอบนะครับสำหรับ พี่เอ็กแห่งเมโทรโพลิสนะครับ ก็ได้มาเป็นล่ามในเรื่องของภาษาอังกฤษให้กับทีมของเรานะครับ และตอนนี้นะครับ คันที่เห็นอยู่นี่คือ Fat Boy Design and Moon Eye Shop ครับ ดูครับดูจังหวะของยีนครับ Bracket 20 วินะครับ เดี๋ยวลองมาดู standby แล้วก็ ตอนนี้ bracket 20 เนี่ยมีอยู่ 10 คัน ผมต้องบอกแล้วว่าสิ่งสำคัญสุดของ bracket เนี่ยคุณจะมีโอกาสที่จะมีเซ็กกับเวลาได้ดีสุด เพราะว่าในช่วง timing ของ 20 เนี่ย คุณสามารถจะรู้แต่งตัวหรือแม้กระทั่ง you จะรู้ว่าวันนี้รถ you อาจจะวิ่งอยู่ที่ 19 แต่คุณอาจจะถอนหายใจก่อนออกแล้วออก 20 ได้ปะวะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับ bracket 20 วินะครับ
ไม่เป็นไรสมัครได้เรื่อยๆไง
ใช่ แล้วก็สิ่งสำคัญสุดงานแข่งขันของเรานะครับ bracket on top นะครับ
ครับ
ในเมื่อมี bracket นั่นคือ bucket bucket คือการดื่มหรือการกำลังปูพรมให้คุณสนุก
ชื่นใจ ผมบอกเลยว่าแค่ถ้วยก็คุ้มแล้ว
ครับผมและถ้วยของเราเนี่ยเป็นสี
โอ้ย ถ้
raw lacquer ด้วยนะครับ
วยนี่ก็เป็นแสนแล้วครับ
เอาอะไรปะอยู่นี่มันเอ้ยเอาเสื้อไปดิ
เพราะอะไรรู้ป่ะ
Bracket นะครับตอนนี้นะครับ standby เลย การสมัครได้เรื่อยๆนะครับลองมาดูนะครับยังมี timing อยู่นะครับ
สมัครเพิ่มได้อยู่นะครับได้เรื่อยๆจนกว่าจะนิ่งนะฮะ
เอานะฮะ ตอนนี้นะครับ ใครที่มาแล้วหรือใครที่เตรียมตัวอยู่ ไปดูนะครับไปทดสอบเวลานะครับแล้วก็ การตัดสินของคณะกรรมการถือเป็นสิทธิขาดผมขออนุญาตเรียนเรื่องนี้เลยนะครับนั่นคือ พันนะครับ เอาแล้วฮะมาแล้วครับ ลูกสาวคนเล็กผมมาแล้วครับ วันนี้นะครับในเรื่องของการโครสผิวนะครับนั่นคือเราก็จะพาคุณไป นี่ความเป็นไทยหรือว่าสามรัฐนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ Upper Carbon นะครับ ถ้าวันนี้แรงม้าที่คุณกำลังโบกและโยกว่า Aerodynamic ที่คุณจะคลิกโปรเนี่ย พอคุณลองมา กับ ว่าการเสริมหล่อ Upper Carbon เองนะฮะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะ
เอาละครับรุ่นของ bracket 20 วิต่อเนื่องเรื่อยๆครับใครไม่พอใจสมัครได้อยู่ครับจนกว่าจะนิ่งฮะโจ๊กเอาหมวกไหมโจ๊กเอาหมวกดันหลอบไหม
โคตรหล่อเลยแค่แต่งตัวก็แดกขาดแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยแต่งตัวก็แม่ไมอามี่แล้ว เดี๋ยวคอยดูเขานะครับ คันนี้ยกล้อด้วยนะ ยกล้อ4บุหรี่ซอง
เบอร์สมัครเข้ามาอยู่เรื่อยๆครับยังไม่นิ่งครับใครที่ไม่พอใจก็สมัคร bracket ต่อได้เลยครับผมบอกได้เลยว่าแค่ถ้วยก็คุ้มแล้วครับ แค่ถ้วยก็คุ้มแล้วนะฮะ ถ้วยโคตรสวยเลยนี่ไปขนมาจากช่องอานม้าเลยฮะ พี่ที่เป็น อยู่กับทีมชาวต่างชาตินะครับแจ้งพี่ๆนักแข่งต่างชาติหน่อยนะครับว่า bracket เราวิ่งเบอร์ละ1 run นะครับเบอร์ละ1 run นะครับสำหรับ bracket นะครับเบอร์ละ1 run เท่านั้น